ครับผมสวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ สวัสดีพี่ๆลุงป้าน้าอาทุกๆท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับสำหรับวันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับ ปรีชาเจริญทรัพย์นะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวนะครับพามาชมนะครับ แปลงเกษตรโคกหนองนานะครับ แปลงตรงนี้นะครับพิกัดอยู่ที่บ้านสนามตำบลสโหนอำเภอขุขันธ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับ กับ เนื้อที่ 5 ไร่ 2 งานนะครับ แปลงตรงนี้นะครับอย่างว่าเลยนะครับจะเป็นพื้นที่หน้าแคบยาวนะครับ หน้ากว้างเนี่ยจะอยู่ที่ 32 เมตรถึง 33 เมตรนะครับ แล้วก็ยาว 280 เมตรนะครับ ก็ถือว่าเป็นแปลงพื้นที่ที่ พบเจอบ่อย แล้วก็ส่วนมากจะเป็นในรูปแบบนี้ซะส่วนใหญ่นะครับทำไมล่ะครับ เพราะว่าทุกวันนี้นะครับการแบ่งพื้นที่นะครับ การแบ่งพื้นที่พี่น้อง นะครับ หรือว่ามรดกจาก คุณพ่อนะครับ คุณแม่เนี่ยนะครับ จะแบ่งพื้นที่ติดถนนอยู่เสมอนะครับทำให้พื้นที่ตรงนี้เนี่ย ต้องซอยนะครับ ซอยเป็นพื้นที่เส้นก๋วยเตี๋ยวนั่นเองนะครับทำให้พื้นที่ตรงนี้นะครับ จะเป็นพื้นที่หน้าแคบนะครับ ก็มาดูแล้วกันนะครับ วิธีการออกแบบการประยุกต์พื้นที่นะครับ เพื่อจะให้เข้ากับความต้องการของลูกค้านะครับ ทิศทางของลมแสงนะครับ หรือว่าโมเดลตรงนี้นะครับ เป็นเช่นไรนะครับเพื่อจะ เป็นแนวทางไอเดียในการขุด ออกแบบแปลงเกษตรนะครับสำหรับพี่ๆท่านไหนที่มีพื้นที่หน้าแคบและก็ยาวไปพื้นที่ด้านหลังนะครับ ก็มาชมโมเดลตรงนี้นะครับผมครับผมก็จะพามาชมในส่วนของพื้นที่ด้านหน้าจนพื้นที่ด้านหลังนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มจากพื้นที่ด้านหน้าก่อนนะครับ จากพื้นที่ด้านหน้านะครับ เราจะเว้นในส่วนของพื้นที่โคกนะครับ ด้านหน้าประมาณสัก1งานนะครับ เพื่อจะ เป็นพื้นที่แปลงเกษตรจัดกิจกรรมด้านหน้านะครับ ถัดเข้ามาตรงนี้นะครับ ก็จะ เป็นบ่อน้ำโมเดลทรง freeform นะครับ อย่างที่เห็นเลยนะครับ บ่อน้ำตรงนี้จะเป็นทรงยาวนะครับ จะไม่ใช่ทรงอ้วนนะครับ แล้วก็ ยาวนะครับ แต่ตัวนี้จะเป็นทรงโมเดลที่ผอมและก็ยาวนะครับ จะมีที่กว้างนะครับ ที่แคบ ที่ลึกที่ตื้นนะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นโมเดลที่เหมาะสมกับสภาพของพื้นที่นะครับ การที่เราขุดบ่อแบบนี้ข้อดีเลยนะครับ เราสามารถที่จะนำดินมาถมที่รอบๆพื้นที่บ่อได้กว้างมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ได้มวลดินที่เยอะและได้โมเดลที่สวยงามนะครับ บ่ออาจจะยาวหน่อย แต่ความกว้างก็จะมีที่กว้างที่แคบนะครับ จุดกว้างสุดนะครับก็จะอยู่ที่ประมาณ 25 เมตรนะครับ จุดแคบสุดก็ประมาณ 12-13 เมตรนะครับ ส่วนจุดยาวเนี่ยวัดได้ประมาณ 40 เมตรนะครับ ก็ถือว่าเป็นบ่อที่ยาว แล้วก็เป็นโมเดลที่สวยนะครับ บ่อตรงนี้นะครับเราขุดลึกอยู่ที่ประมาณ 5 เมตรนะครับ ตอนที่เราขุดนะครับ น้ำก็จะออกจากใต้ดินเลยนะครับ อย่างว่าเลยนะครับ แปลงตรงนี้ที่ผมเคยบอก ไปแล้วว่าจะอยู่ในส่วนของเส้นทางน้ำธนาคารน้ำเครือข่ายน้ำของ เทือกเขาพนมดงรักสู่ลุ่มแม่น้ำมูลนะครับ ตรงนี้นะครับจะไหลผ่านสู่จากพนมดงรักนะครับ ผ่านอำเภอภูสิงห์อำเภอขุขันธ์อำเภอปรางกู่อำเภออุทุมพรพิสัยนะครับ แล้วก็ห้วยทับทันนะครับ ไหลสู่อำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษลง แม่น้ำมูลนะครับ ก็ถือว่าเป็นเครือข่ายน้ำอยู่ในเส้นของน้ำนะครับ เราขุด ไปก็จะเจอตาน้ำออกระหว่างขุดเลยนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นต้นทุนที่ดีนะครับ ข้อดีของแปลงตรงนี้นะครับ ขุดแล้วเจอตาน้ำและมีน้ำใช้เลยนะครับ แต่ละที่จะไม่เหมือนกันนะ บางที่ขุดเป็น 10-20 เมตรก็ไม่มีน้ำนะครับ แต่ตรงนี้ขุดได้ประมาณสัก 3 เมตร 4 เมตรเนี่ยก็เจอแล้ว บวกกับสะดือไปอีกยิ่งน้ำออกดีมากเลยนะครับ ก็ต้องดีใจกับเจ้าของที่ด้วยนะครับ ในส่วนของพื้นที่ถัดจากบ่อน้ำด้านหน้านะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่โซนพักอาศัยนะครับ เราจะ ขุดดินขึ้นมาถมที่นะครับ สูงอยู่ที่ประมาณ 1 เมตรนะครับ ตรงนี้จะมีพื้นที่รวมๆเกือบ1ไร่เลยนะครับ ตรงนี้โปรเจกต์ก็คือจะทำเป็นที่พักอาศัยนะครับ ที่อยู่ ที่นอนนะครับ ที่พักถาวรนั่นเองนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็จะห่างจากตัวถนนนะครับ ด้านหน้าก็อยู่ที่ประมาณ 50 เมตรนะครับ การที่เราจะทำเป็นแปลงเกษตรตรงนี้นะครับ แนะนำเลยว่า ควรมีที่พักอาศัยเนี่ยเว้นจากระยะข้างหน้าเนี่ยอย่างน้อยสัก 30-40 เมตรนะครับ เพื่อจะ ให้มีความเป็นส่วนตัวเมื่อเราอยู่ตรงนี้นะครับ เมื่อรถสัญจรเนี่ย1เลยจะไม่ฝุ่น 2 จะไม่เสียงดังนะครับ จะไม่กระทบ ถ้าเราไปอยู่ติดข้างหน้าเกินไปเนี่ยนะครับทำให้ความเป็นส่วนตัวของเราจะน้อยลงนะครับ ก็ส่วนมากเขานิยมอยู่กลางๆของพื้นที่นะครับ หรือถัดเข้ามาสัก 30-40 เมตร 50 เมตรก็ได้นะครับ ในส่วนของ ที่พักอาศัยนะครับ ก็พื้นที่รวมๆก็เกือบไร่เลยนะ ตรงนี้เราออกแบบขุดบ่อถมที่เอาไว้นะครับ ครับผมถัดออกมาจากพื้นที่โคกพักอาศัยนะครับ ก็จะเป็นบ่อน้ำรูปทรง Infinity นะครับ หรือว่าบ่อน้ำรูปทรงเลข8นะครับ ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นบ่อน้ำที่มงคลนะครับ แล้วก็เป็นที่นิยมมากเลยนะครับ ในส่วนของบ่อน้ำรูปทรง Infinity นะครับทำไมถึงขุดนะครับบ่อ หน้ากลางหลังนะครับ หน้าที่หลักๆของการขุดออกแบบพื้นที่นะครับ ก็คือการลดต้นทุนนะครับ การออกแบบพื้นที่เพื่อจะให้มีดินถมที่ทำโคก เพื่อจะเป็นพื้นที่ปลูกป่าปลูกผักปลูกผลไม้หรือว่าที่พักอาศัยนะครับ บ่อแต่ละบ่อที่แต่ละที่นะครับ เมื่อเราขุดบ่อขึ้นมาทำโคกเนี่ยมันก็จะมีมวลดินที่จะมาถมนะครับ ข้อดีคือเราไม่ต้องทอยดินใส่รถบรรทุกนะครับ เราเลยจึงออกแบบนะครับ ถึงมีบ่อหน้ากลางหลังนะครับ ส่วนตรงนี้จะเป็นบ่อตรงกลางพื้นที่นะครับ หน้าที่หลักๆ คือกระจายความชุ่มชื้นแล้วก็ได้ดินมาถมนะครับ อันนี้ก็คือจะ เป็นบ่อกลางนะครับ ก็เก็บเป็นแนวทางได้นะครับเนี่ยนะครับ ก็ถือว่าเป็นบ่อที่สวยและก็เป็นที่นิยมมากนะครับ มีวงกลมสองวงติดกันนะครับ เชื่อมต่อจุดแคบเล็กๆนะครับ ก็ถือว่าเป็นบ่อที่สวยงามเลยทีเดียวนะครับ ครับผมก็จะพามาชมในส่วนของพื้นที่ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นทางลงนะครับ ในส่วนของพื้นที่ลงไปที่ แปลงนาข้าวออร์แกนิกนะครับ ตรงนี้เราออกแบบพื้นที่นะครับ โดยการลอกหน้าดินนะครับ ตรงนี้นะครับ เอาไปทำคันล้อมแล้วก็มีพื้นที่นาเล็กๆ โดยเฉลี่ยสัก 2 งานนะครับ ตรงนี้เอาไว้ทำเป็นพื้นที่นาข้าวออร์แกนิก หรือว่าเป็นพื้นที่เลี้ยงปลาในนาข้าวก็ได้เช่นกันนะครับ ในส่วนของ พื้นที่ตรงนี้นะครับ ครับผมก็จะพามาชมในส่วนของพื้นที่ด้านหลังนะครับ โซนนี้เราออกแบบพื้นที่นะครับ เพื่อจะ เป็นพื้นที่โรงเรือนปศุสัตว์นะครับ แล้วก็สามารถที่จะปลูกผักสวนครัวต้นไม้นะครับ ก็คือว่าเป็นพื้นที่ที่เราออกแบบให้สามารถที่จะ ปลูกนะครับ หรือว่าสร้างโรงเรือนได้ตรงนี้นะครับ การที่เราออกแบบตรงนี้นะครับ หลักๆเลยก็คือจะแยก ที่พักอาศัยนะครับ ออกจากที่โรงเรือนนะครับ ตัวนี้จะส่งผลในเรื่องของกลิ่นนะครับ เราเลยออกแบบตรงนี้เป็นพื้นที่โรงเรือนปศุสัตว์นะครับ ไว้พื้นที่ด้านหลังนะครับ โดยการขุดคลองไส้ไก่ขึ้นมานะครับ อ้อมในส่วนของพื้นที่โคกนะครับ โคกตรงนี้นะครับ มีพื้นที่รวมๆประมาณ 1 งานนะ สามารถที่จะเพาะปลูกนะครับ และก็ทำโรงเรือนเพาะเห็ดปศุสัตว์ได้เลยนะครับ กลิ่นจะ ไม่ส่งผลกระทบกับพื้นที่โคกพักอาศัยนะครับ สุดจากพื้นที่ด้านหลังนะครับ ก็จะ เป็นในส่วนของพื้นที่ บ่อน้ำนะครับ หรือว่าหลุมขนมครกนะครับ มีความกว้างอยู่ที่ประมาณสัก 15 เมตร ยาว 20 เมตรนะ ข้างหลังนะครับ ความลึกก็ขุดประมาณสัก 4 เมตรนะครับนำดินขึ้นมาถมยกระดับพื้นที่โดยประมาณสัก 1 เมตรนะครับ อันนี้ก็คือเป็นบ่อสุดท้ายนะครับ หน้าที่หลักๆก็คือเก็บน้ำจุดสุดท้ายนะครับ แล้วก็กระจายความชุ่มชื้น และได้มวลดินมาถมที่ยกระดับตรงนี้นะครับ เป็นพื้นที่ปศุสัตว์นะครับ ครับผมก็ประมาณนี้นะครับกับแปลงบ้านสวนแปลงเกษตรนะครับ พื้นที่หน้าแคบยาวนะครับ 5 ไร่ 2 งานนะครับ อยู่ที่ บ้านสนามตำบลโสนอำเภอขุขันธ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับ หวังว่าคลิปนี้สามารถเป็นไอเดียนะครับ แนวทางกับพี่ๆหลายท่านที่มีพื้นที่หน้าแคบยาวนะครับ ไม่รู้ว่าจะออกแบบในรูปแบบไหนนะครับ สามารถที่จะเอาแบบนี้ไปประยุกต์กับแปลงของพี่ๆได้นะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องชั้นดินนะครับ แต่ละที่จะไม่เหมือนกันนะครับ เหมือนแปลงตรงนี้ด้านหน้าจะเป็นดินเหนียว ด้านหลังตรงนี้นะครับ หลังพื้นที่จะเป็นดินทรายขี้เป็ดด้านล่างนะครับ การเก็บงานการทำงานแต่ละจุดจะไม่เหมือนกันนะครับ ข้างหลังเนี่ยจะเป็นดินทรายดูด ข้างหน้าเป็นดินเหนียวนะครับ สเปคงานแต่ละจุดเนี่ยจะไม่เหมือนกันนะครับ อยากให้เข้าใจว่าชั้นดินแต่ละที่นะครับ โซนแต่ละโซนเนี่ยน้ำดีดินดี จะไม่เหมือนกันนะครับ หรือว่าชั้นดินชั้นน้ำนั่นแหละฮะไม่เหมือนกันนะครับ ก็อยากให้ ลองศึกษาแล้วก็ปรับความเข้าใจในส่วนของจุด ตรงนี้ด้วยนะครับ ในเรื่องของน้ำเรื่องของดินก็ดีนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้หวังว่าคลิปนี้มีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ หรือว่าพี่ท่านไหนที่สนใจนะครับ งานขุดงานออกแบบพื้นที่นะครับ สามารถที่จะติดต่อสอบถามทางผมได้นะครับ ทีมงานปรีชาเจริญทรัพย์นะครับ เดี๋ยวผมจะมี QR Code Line นะครับ เบอร์โทรศัพท์นะครับ ให้พี่ๆได้แอดไลน์แล้วก็โทรมา สอบถามก่อนได้นะครับ ทางเรายินดีให้คำปรึกษานะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวจบคลิปเท่านี้นะครับ ขอบคุณกับการติดตามรับชมนะครับผม สวัสดีครับ